ข้อกันมาหลายคนเลยไม่ยากครับผมนะลงมาถ้าไม่เจอที่ร้านมาที่บ้านเลยครับ นี่หลานพี่นวดมาเอา มันมา
มัน
เฮ้ยดอเด็กพังงาใช่ไหม
เนี่ยแก ชายแกซึ่งเหลือเนี่ย
เออ ที่นวดเถยๆเนาะ
ชายเนี่ยเห็นเหล็ก
เออที่อยู่ชอดชอดชอดทอดสักนิดนึงนะ
นี่เห็นเหล็ก80เนี่ยคือมันเลย
แกชอดเยอะไหมมึงวะ ไม่อยู่เออนั่นแหละเหล็ก80นี่ใช่ไหม
น่าวาวกานักเป็น ชาย
เอาแล้วแกอยู่ไหนแก
ไม่เปิดละลาวันนี้
เอา แกไปไหนลาวล่ะนี่ไงลานแกนี่แกบอกว่าพันพือนะ
พอตึงแล้วเนี่ยนี่
ถ้ามาถึงนะจะเห็นลานบันนี้ เอาได้ไงเห็นรูปแล้วเออนั่นมึงหลงไห้แกอยู่ไหนแกอยู่ไหน
เนี่ย น่า อยู่ใน
แกอยู่ไหนวะ
โอ้อยู่ในป่าบังกาไหมวะ
ไหนแกอยู่ไหน เอาเลยมานี่
อ๋อเนี่ย
นั่งเลยเออ นี่วันนี้นะนายช่วงนี้ฝนตกก็แบบบางทีก็ปิดบ้างปิดบ้างปิดบ้างเปิดบ้างนะมาถึงนะโทรได้เม็ดนะเออส่วนใครที่จะเอาของมาค่ายนะร้านก็โทรหาผมสักอิดนะเออเพื่อบางทีแบบ จะเฉาอะไรก็ได้นะเออไม่ใช่แบบมาค่ายกันเฉยๆเข้าใจไหมเออ เมื่อไหมไหนรู้กับรู้นุ่งเรื่องเลย เฮ้ยทำไมฟันแกเป็นพนันแล้ววะมึงลงไปเลยลงไปเลย
ไม่
มึงลงไปเลยฟันแกเป็นอะไรฟันเป็นแม่งเหรอ
เออไม่รู้ใครนี่เรียกนี่เนี่ยวันนี้
โอ้ใครทำฟันแก
นี่วันนี้
เอามาเรียกฟันเนี่ยเป็นมั้ย เป็นเฮ้ยทำไมเขาทำเมื่อกับตัวจริงเลยวะนี่ฟันเป็นแม่ ฟันโดนกินหมดแล้วกูนะ
นั่นนะ
เออเอานะช่วงนี้ใครผ่านมาถ้าไม่เจอก็อย่ากูดนะเอาหันมา ช่วงนี้ใครผ่านมาแล้วไม่พบอย่ากูดผมนะ เออไปเนี่ยเดี๋ยวต่อจากนี้เอาให้ไปทางนี้ต่อจากนี้ขึ้นผ่านลงเลยเอาเดี๋ยวเพื่อบางทีคนงงอันนี้อยู่เทิร์นสุดท้ายของจังหวัดพังงาแล้วครับ เออนี่อยู่เทิร์นสุดท้ายของจังหวัดพังงา ทางขึ้นแล้วก็ลงจากผ่านแล้วก็เลี้ยวกลับพังงามาจากภูเก็ตเลี้ยวกลับภูเก็ตเป็นอยู่เทิร์นนี้และเซ็ตนี่ไงเห็นไหมจะถึงผ่านแล้วจะถึงผ่านแล้วเออเอาตามนี้เลยนี่เออนี่ไงเห็นไหม พอพลลานผมมาสักอีกนึงมันจะเป็นผ่านแล้วนี่เห็นมาผ่านซาสิ้นเห็นมาส่งผ่านซาผ่านเลยนะเออ นี่เห็นไหมตรงนี้เลยนี่บ้านผมอยู่ทางนี้บ้านฐานุนนี่เห็นไหมเออไป นี่แหละพามาบ้านเลยวันนี้เออไป พอมาเรื่อยๆเลยนะมาเรื่อยๆมาเรียงๆมาเรื่อยๆมาเรียงๆเอาหัวผาดเตียงเอาขาผาดบ่า หนึ่งคนมันก็มีหลายท่าแต่สงสารมาที่มีท่าเดียวเอาไม่ใช่ไม่ใช่ ไอ้วาว จริงมั้ยหัวท่าเดียว
เปิดไฟเลี้ยวขวาครับ
เนี่ยพอถึงตรงนี้เลี้ยวเลยเลี้ยวมุดใต้ผ่านไปก่อนนะผมเด็กมุดใต้ผ่านทุกวันเออนี่บ้านผมอยู่นี่นะ แล้วตรงนี้มันจะมีป้อมตำรวจแต่ว่าเป็นลางแล้วเนี่ยอาจจะแหล่ไม่รู้
เนี่ย ปลายฐานนุนซีฟู้ด
อาจจะแหล่ไม่รู้ว่าบ้านอันนี้มันคืออะไรนี่คือป้อมตำรวจบ้านผมแต่ว่าเขารางแล้วเขาราง ผือว่ามึงทำไมไม่เห็นสะอาดเลยว่าถ้ารางแล้วมันต้องแววเนาะ โอ้นะ นี่เลี้ยวเข้ามาในซอยใช่ไหมแล้วนี่เลยครับถึงบ้านแล้วครับผมนะนู3 โลคูใจเห็นไหม นี่แหละบ้านผมอยู่นี่นะใครจะเข้ามาก็แวะมาได้เลยถ้าใครอยู่ที่ร้านเราเจอผมก็โอเคถ้าไม่เจอมีเบอร์หน้าร้านแล้วก็โทรเลยฝนตกชอบแรงและกูอะ พอฝนไม่ตกแดดออกไม้กูปิ๊งร้อยไม้ โอเค ไปเนี่ยบ้านผม